สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นทีม meta ใหม่ที่มาแรงจัดๆในช่วงนี้กันนะครับ เซตนี้เลย ทีมดาโกโก้ลิลลี่น้ำแข็งนะครับ รู้สึกว่ามันจะมาระบาดหนักในช่วงนี้ในปลายซีซั่นก่อนอาจจะยังไม่ค่อยเจอ แต่ว่าตอนนี้เจอเยอะมากเว้ย สำหรับท็อปปิ้งนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาใส่กันยังไง ใส่ไปตามนี้ก่อน เดี๋ยวเราก็ค่อยๆปรับไปด้วยกันนะครับ Dark 2วินะ ก็เน้นเร็ว แล้วก็ลิลลี่ผมลองเป็นโจมตีนะครับ แล้วก็ออฟลอง cool time กับเพิกเฉย ส่วนราชินีก็เป็นโจมตีเช่นเดียวกัน แรงสะใจแน่นอน แล้วก็ Mystic 2วิเหมือนเดิมนะครับ ใครมีข้อมูลทีมนี้สามารถบอกกันได้นะว่ามันตีทีมไหนบ้าง ใช้งานยังไงนะครับ ผมไม่ได้เล่นเป็นหลักเนอะเอามาลองให้ดูนะครับ มา โอ้โห 2006 ว่าจัดไป อันนี้ครับปิดตัวกลาง นั่นครับ meta อัศนีลิลลี่นะครับ Blue Moon เว้ย โอ้โห เอาเรื่องปึ๊บเปิดเกมไป ออก skill อ๋อเราออกแบบนี้ แรงไหมโอ้โหโคตรแรงอะ <laughs> แต่ว่าเราก็มีการแบบเสี่ยงตายเหมือนกันนะ แต่แม่งแรงจริง คือออกเป็นพ่อ Dark แล้วก็ข้ามไปออกที่ Mystic นะครับ แล้วค่อยวนไปที่ตัว damage เนอะแบบนี้ก็พอได้ว่ะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นสไตล์แบบยังไงอะ Dark ลิลลี่อะไรก็ว่าไปเป็น2วิทุกตัว ไม่ใช่นะครับ เป็นแบบนี้ ใช้ได้อยู่ 594 นะครับ เดี๋ยวก็ดันกันไปยาวๆเลยละกัน ลองตีกับทีมที่แบบน่าสนใจเนอะ จะได้รู้ว่าเอ้ยมันตีทีมไหนได้บ้าง แพ้ทีมไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมเดิมเมื่อกี้เลย แต่ว่า จะมีจังหวะแตกต่างกันหรือเปล่า มาดูกันนะครับ Dark เปิด Mystic ข้ามไปตามนั้นนะครับ กลายเป็นว่าฟีน้องเสียออกตัวสุดท้ายครับทุกคน โอ้โห โอ้โห แรง แรงจัดอุ้ยแต่ว่าตัวตายแต่ไม่เป็นไรนะครับ สมบัติก็เราใส่เป็นนาฬิกาไป ก็ cool time เนี่ยได้แน่นอนเรื่องความไวไม่ต้องกลัว นกหวีดแรงสะใจ ตำราโคตรแรงนะครับ ดังนั้น โอ้โห ใครไม่อึดจริง เละ Elite 2 Elite 2ช่วงนี้ก็จะเป็น top 500 ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่า rank เนี่ยเพิ่งจะรีมา อุ้ย Stardust ลิลลี่ว่ะ ตัว อุ้ยเขาไม่มีตัวแทงเลยครับทุกคน มานานๆจะเจอปึ๊บปึ๊บโถมนะครับแตกไหมโอ้ยทำไมมันอืดจังวะ <laughs> โดนอ่ะทุกคนเฮ้ยแต่แปลกนะที่เขายืนได้แสดงว่าเขาเอา damage แรกนะครับ โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องดังนั้น มันแพ้ตรงไหนวะเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกัน Dark Awake 1ดาวก็ไม่เท่าไหร่อ่ะอาจจะเป็นที่จังหวะเราโดนขัด skill หรือเปล่าส่วนที่เดียวขี้แตกเลยแพ้1ตานะครับ แพ้1ตาไม่เป็นไร เรามาลองทีมโอ้โห2008อันนี้เป็น Stardust นะครับ Dark Fold Kingdom ปึ๊บ Stardust เราจะรอดไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโถมแล้วกวาดต่อกวาดอีกทีโอ้ยตัวแตกว่ะ Stardust มันกวาดเรานะครับมันหลับไหลใส่กวาดต่อแต่ว่าเหมือนเลือดเราจะได้เปรียบกว่ามิสติกงึบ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 โอ้โหชนะแล้วนะครับแบบนี้ โอ้ สบายสบายอีกทีหนึ่ง เอ้ยก็ได้อยู่นะชนะค่อนข้างสูงนะครับ แพ้ไปตาเดียวหูย Dark Awake 3ดาวโอ้โห เอาเรื่อง เจอของจริง damage ไปอยู่ที่ลิลลี่เนอะแต่ถ้าดูจาก buff ฟินองเซียเนี่ยจะลงที่ราชินีนะครับเพราะดาวมันเยอะไง อันนี้ก็เป็น meta ลิลลี่เหมือนเดิมครับทีมนี้ระบาดหนักมาก ลิลลี่ Dark โกโก้น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับกวาดไปปึ๊บปึ๊บ ขอต่อ2ทีโอ้ยราชินีโดนสตาร์ฟไว้เอ้ยแต่ว่า อันนี้ดูยากครับปริมาณเลือดใกล้เคียงกันมากเขามีตัวโอ้จบเลยเขามีตัวฮิวอยู่อ่ะเขามีตัวฮิวอยู่อ่ะโดนเลยครับปิดมิสซิกเขาไม่ลงอ้าว <laughs> เราไป7ถ้วยแต่ว่าแรงค่อนข้างจะตึงนะครับอันดับนี้ขึ้นไป500แล้วดาวเวก 2-3 ดาวกันแล้วอะไรวะทำไมเขาได้ง่ายจังอ่ะกว่าผมจะได้แต่ละตัวนี่มันโคตรยากเลยนะครับ ดวงไม่มีกับเขาเลยโอเคแพ้ไป2ตามาลองกันใหม่ อาจจะรู้ว่าผมเนี่ยใส่จังหวะถูกหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เป็นแว่นตาวะทุกคนนะลองแว่นตาดูซิ ไม่ลังเลอีกแล้ว <laughs> ลังเลอะไรวะเอาไปปึ๊บเอา skill สวนโอ้แต่ว่าเวลาเราโดนขัดเนี่ยจะเจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ยดูจากตานี้นะครับถ้า combo เราไม่ทันออก skill อะโอ้โหตัว damage มันจะสาหัสโอ้แต่ได้สวนอยู่ สาหัสเพราะว่าเราไม่มีการใช้ขนนกไม่มีการใช้แว่นตามาคอยช่วยนะครับและตัว heal ก็มีแค่มิสติกตัวเดียวที่คุมอยู่ หุยมิสติก3ดาว Dark Awake 3ดาวโอ้โหกวาดเขาได้ไงวะเนี่ย เอาจัดดวงดีกันจังวะ มา อันนี้มี Black Pearl เฉยเลยเว้ย Black Pearl ราชินีเอาคนไหนดีอ่ะอันนี้ก่อนละกัน2004นะครับ2004ช่วงนี้ระดับ elite ทุกคนเนี่ยถือว่าตึงหมดนะเพราะว่าพอจบ season ก็คงจะเป็น grand ทุกคนนะครับเสือเพิ่งจะรีมาโอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่น้องเอ้ยโอ้ยแต่ว่าตัวยังไม่ตายตัวยังไม่ตายเอ้ยเอ้ยเอ้ย ได้ไหมได้โอ้ยตัวแตกไปว่ะเอาแล้วครับ งานเข้าครับลิลลี่มันค่อนข้างจะบางมากของผมมันแค่2ดาวไงแต่ว่าฟีน้องเสีย save ไว้ฟีน้องเสียไป save ราชินีดาร์กอเวกจะไม่ไหวแล้วดาร์กรอกวาดดาร์กทนดาร์กทนลูกทน มีตัว save ดาร์กอยู่ save ดาร์กไว้โอ้ดาร์กทำไมไปงี้อ่ะทำไมทำกันงี้อ่ะ <laughs> ได้ไหม ไม่น่านะครับเสมอโอเคยังรอดทุกคน <laughs> อันดับ534นะครับไม่รู้ว่าจังหวะถูกเปล่า ใครลองเล่นเป็นเวอร์ชันแบบ cool time ไวๆเนี่ยคอมเมนต์มาบอกทีว่ามันดีกว่าหรือเปล่านะครับหรือว่าเล่นเป็นสายลดความเสียหายอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกทีนะเอามาอุ้ยคนนี้เป็น อัศนีสตาร์ดัสนะครับ นี่ก็ meta เหมือนกันปุ๊บอุ้ยโดนขัดว่ะแต่ว่าขัดแบบไม่เจ็บหนักเท่าไหร่โอ้ยสวนหายตัวปิวไปดิ ตัวปิวไปดิ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยนะครับปีนี้อยากจะไป 20,000 sub มากเว้ยช่วยกันหน่อยช่วยกันกดหน่อยนานๆเราจะขอกันนะครับไม่ค่อยขอนะอยากไปจริงๆนะครับเอาหน่อยเว้ย อ่ะชนะอีกหนึ่งตาโอ้โห Elite หนึ่ง Elite หนึ่งช่วงนี้ก็จะเป็น top 500มั้งใช่ไหม500ไม่ก็400นะครับอ่ะโอเค Black Pearl Black Pearl เนี่ยเหมือนจะเจอเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะแก้ทีมไหนแก้ราชินีหรือเปล่า เหมือนจะแก้ราชินีหรือเปล่าอันดับ478 87นะครับ โอ้นั่นไงแม่งสวนทีเดียวเรากระเด็นเลยครับ โอ้โหเหมือนจะจัดมาแก้ทีมนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันก็ระบาดมาพอๆกันนะ อันนี้ไม่รู้นะแต่แม่งโดนแบบสู้ไม่ได้เลยทั้งที่ Black Pearl มันตก meta ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับมีโอกาสนะ มีโอกาสที่เขาจะจัดมาเพื่อแก้ทีมนี้นะครับอ่ะเราจะได้รู้กันโอ้ยเจ็บปวด เจ็บปวดรวดร้าว อันนี้ตายอันนี้ตีค่าเวลาไปแล้วกันนะครับ ไปรอกระดานนะผมไม่ชอบลืมเติม Kingdom Pass ด้วยว่าจะเติมอะไรเนี่ยลืมทุกทีเดี๋ยวจบคลิปนี้ต้องไปเติมละ <laughs> จัดจ้านเกิน514นะครับช่วงนี้ยังไต่เอาโปรไฟล์ได้ง่ายอยู่ลองไต่ดู วิมีมังกรมี meta อันนี้ น่าจะลิลลี่นะดูจากอะไรไม่ก็ซาดัสลิลลี่ว่าหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบไหมเราจะเก็บเขาได้ไหมมา เปิดเกมไปอุ้ยรอบนี้มิสซิกโดนขัดด้วยแต่ว่า damage เราหนักกว่านะอย่าให้สวนทีเดียวแล้วครับเอาแล้วครับปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยอุ้ยผมว่าทีมมันก็ดีมากนะสมกับที่แบบระดับสูงเนี่ยใช้กันเว้ยใครชอบสายนี้ลองดูได้ส่วนตัวผมไม่ค่อยเล่นทีมสไตล์นี้เท่าไหร่แต่พอมาจับก็รู้สึกว่ามันดีจริงนะ อาจจะต้องจัดบิสกิตกับท็อปปิ้งใหม่อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยมาลองเรายังไม่รู้การใช้งานเป็นยังไงแต่แม่งโอกาสชนะก็ชนะได้ หลายทีมมากๆนะครับ แยมลาเต้โอเค ปุ๊บคุณชัยนะครับปั๊บเอาไปแล้วครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ราชินีปิวแต่ตัวเขาก็ปิวเหมือนกันแต่ว่า Mystic ไม่ยังอยู่อ่ะต้องเก็บ Mystic ให้ไวไม่งั้นเราตายนะครับ Mystic อย่านะอย่านะดักกวาดโอ้ยโดนเราโดนไหมแต่เลือดเราได้เปรียบอยู่เลือดเราได้เปรียบแต่ว่าเขายังมีตัวเหมือนกับเรานะครับระวังจังหวะตอนปรับ damage เอ้ยเลือดแม่งนำเราได้ไงมันนำเราได้ไงเรานำแล้วครับเรากลับไปนำแล้วนะครับอ้าวมันฝืนกลับมาอ้าวตัวตายคู่เฮ้ย18วิ17เราสับก่อนดูซิว่าใครจะได้ยิ้มใครจะได้ยิ้มโอ้ยอย่านะโอ้ สะใจเว้ยมันต้องแบบนี้สิวะได้มา16ถ้วยนะครับ ลิลลี่ก็3ดาวโอ้โห รอดเฉยเลยเกือบไปเหมือนกันนี่แหละข้อดีของครูทามไว <laughs> สะใจว่าตอนนี้ขออนุญาตขิงนะครับ โอเคมาต่อกันอีกสักตาหนึ่งตาสองตาแล้วกันเนอะ ซิลแม็กใช่ไหมขออนุญาตตีนะครับ มืออันดับสวยได้515เจอกับ415นะครับเราดีกว่าเขา100อันดับโอ้สบายเลยกว่าทีเดียวแต่จุดอ่อนที่เห็นในทีมแล้วเนี่ยถ้า โดนขัด combo ปุ๊บแล้วเจอสวนมาด้วยความที่ว่าใส่เป็นโจมตีไปแล้วใส่เพิกเฉยเนี่ยออฟรองแล้วความเสียหายจะน้อยมากเราจะค่อนข้างเสี่ยงตายนะครับอันนี้ก็ต้องแลกนะใช้คำว่าต้องแลกเลย อันนี้อะไรอะตีเข้าเวลาไป อันนี้ก็เป็น meta ทั่วไปนะจากที่เจอมาเนี่ยโอกาสชนะเราจะมากกว่ามีแพ้บ้างไหมก็คงจะมีแหละมั้งจำไม่ได้ละมีประมาณตาสองตาไม่รู้แพ้ทีมไหนแต่แพ้แบ็คเพิร์ลแน่ๆนะโอ้โหโหดจัดเนี่ยเห็นไหมตัวจะตายค่อนข้างง่ายเพราะว่า ไม่มีสมบัติไม่มีอะไรมาคอย support ในเรื่องของความอึดนะครับอันดับขึ้นไป300กว่าแล้วทุกคน โอ้ตายง่ายว่ะ มังกรเหรอลองดูมังกรหน่อยทำไมเขาจัดมา ช่วงนี้ Snap Mystic เอ้ยทีมก็น่าสนใจนะเนี่ย Snap Mystic ถ้าใส่พ่อดาร์กไปอาจจะ work ก็ได้นะ กระเด็นไปครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันน่ะจะมีตัว special ใหม่มาหรือเปล่าอันนี้เป็นของที่เราคาดเดากันเหมือนจะมีหวังว่าจะเก่งนะอยากได้นะครับ อ่ะอีกสัก นิดหน่อยละกัน อันนี้เป็น meta ทั่วไปอย่างที่บอกทีมนี้เราเจอเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วดูจากอัตราชนะ rate ที่เราไปตีนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ยหาไปครับปึ๊บปึ๊บ อุ้ยโอ้โหเก็บลิลลี่เข้าไปแต่ว่าราชินีเราเสียไปแล้วนะครับ โอ้ยโดนเขาอึดจังวะเขาอึดจังเขาอึดจัง Mystic save ไว้โอ้ย อย่าให้ชาร์จพลังทีเดียวกระจุยนะ356โอ้มันตายแบบ perfect มากถ้าจังหวะเป๊ะไม่โดนขัดแม่งเอาเรื่องจัดอะบอกเลย2,400หรอ เนี่ยทีมลิลลี่นี่เอาเป็นว่าอัตราชนะเราจะมากกว่าแล้วแน่ๆนะครับตีมาแทบจะยังไงอะแทบจะนับตาได้เลยที่แพ้อะ อุ้ยแต่ว่า combo ล้วนนะตานี้ ทีนึงเคาะหน่อยอ้าวราชินีโอ้ราชินีโคตรแรง แต่ว่ายานโซนไอดีนี้น่าจะยังไม่30มั้งถ้า30แบบโอ้โหทีเดียวหายอ่ะ <laughs> สาดฝนไปฝนหิมะนะครับ กระจุย ถามว่าน่าทำไหมผมมองว่าพอได้นะเป็นหนึ่งทีมที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นตัวเก่าแก่ทั้งนั้นเลยหลายๆคนเนี่ยดาวจะค่อนข้างเยอะอยู่แล้วยกเว้นมิสติกนะครับดังนั้นจัด อ่ะจะตีพอแล้วประมาณนี้แล้วกันเนอะอันนี้น่าจะชนะไม่มีอะไรเอาเป็นว่าไปลองเซตดูใครมีจังหวะที่ดีกว่านี้เป๊ะกว่านี้หรือว่าวิธีการใส่บิสกิตอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเรียงตัวมาให้ทีพอดีว่าผมไม่เคยลองเล่นเซตนี้มาก่อนเนอะไม่กล้าให้ข้อมูลแต่ว่าเซตที่ใช้ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะดีแล้วนะครับอ่ะไว้เจอกันในคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ